ที่จะตกชั้น เพราะว่าอีกหนึ่งทีมคือสมุทรปราการ ก็นิรุตเบิ้ลเข้าไปอีกทีหนึ่งอ้าวหลุดมายูริมาตินซัดลูกนี้มาหาไม่ตรงกรอบครับพยายามฟ้องว่าทัชบอลนะครับให้มาปฏิภาณชัยหยอดลูกนี้เข้าไปในกรอบแล้วก็ได้โหม่งโอ้โหข้ามคานครับจังหวะนี้ของเอ็นเคเน่สั้นมาปฏิภาณ
อืม
ปฏิภาณชัยมาแล้วซัดด้วยซ้ายเรียบร้อยเลยครับโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับปฏิภาณชัยโพเทพ
ตามไม่ทันครับเนี่ยครับไม่ได้มองตั้งแต่แรก หันมาอีกทีหนึ่งประธานชัยวิ่งทำทางมาแล้วครับ
ทุ่มไกลครับพิทักษ์พิมพ์แป้โอ้โหไกลจริงๆครับลูกนี้โด่งๆเข้าไปมงตั้งแล้วก็ลูกนี้ไม่ได้ยิงครับใช่นะ มันกลางออกมา โอ้โห ช้าสลับเร็วให้เป็นจุดโทษครับ สัญญาณมาอูเคอร์ซัดลูกนี้ไม่เหลือครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนาทีที่หกสิบสอง
อืม อื้อฮือ
ไปถูกทางแต่บอลแล้วก็อาจารย์เบลลี่ไหลบอลต่อไปจังหวะนี้จิ้มเรียบร้อยครับเอาแล้วครับ
ใช่
เป็นสองประตูต่อหนึ่งครับโอ้โห ทางฝั่งของชัยนาทมาได้ประตูนะครับ
น่าจะถึงบอลได้กับการเข้าแย่งตรงนี้ครับ โอ้โห แต่ว่าธนยุทธแกจิ้มเร็วจริง
ไหลเข้ามาตรงกลางพีรพงศ์ลองยิงลูกนี้โอ้โหอย่างเหนือครับสองประตูต่อสองครับอ้าวไม่ได้
โอ้โห
โอ้โหล้ำหน้าเช็ค
อื้อฮือ
วี อาร์ นะครับแต่ให้ทางห้อง วี อาร์ เนี่ยแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหจบเกมครับชัยนาทฮอร์นบิลครับเปิดบ้านเอาชนะสุพรรณบุรี เอฟ ซี ไปได้สองประตูต่อหนึ่ง